ในโลกของเทคโนโลยีอาวุธเจาะทำลายบังเกอร์ขั้นสูง มีเพียงไม่กี่ระบบที่ได้รับการยอมรับและเกรงขามในระดับเดียวกับ GBU-57 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Massive Ordnance Penetrator MOP อาวุธชนิดนี้ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา และต่อมาได้รับการปรับปรุงให้สอดคล้องกับความต้องการด้านยุทธศาสตร์ของพันธมิตรหลายประเทศ สำหรับประเทศไทย MOP รุ่นที่ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ไทย ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการสร้างขีดความสามารถในการโจมตีลึก และเป็นสัญลักษณ์ขององค์การป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยฐานทัพใต้ดิน ศูนย์บัญชาการที่ได้รับการเสริมความแข็งแรง และไซโลเก็บขีปนาวุธที่ถูกซ่อนอย่างแน่นหนาใต้พื้นดิน GBU-57 มีน้ำหนักมากถึง 30,000 ปอนด์หรือราวๆ 13,600 กิโลกรัม ซึ่งทำให้มันเป็นระเบิดนำวิถีที่หนักที่สุดในโลก น้ำหนักมหาศาลนี้รวมกับโครงสร้างที่ออกแบบมาเฉพาะและระบบนำวิถีขั้นสูง ช่วยให้มันสามารถเจาะทะลุโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่ถูกฝังลึกใต้ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเหนือกว่าระเบิดทั่วไปอย่างมาก การที่ประเทศไทยตัดสินใจจัดหาและนำ MOP เข้ามาใช้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลักนิยมทางทหาร สะท้อนถึงความตระหนักถึงภัยคุกคามสมัยใหม่ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และความจำเป็นในการมีอาวุธที่สามารถขู่และตอบโต้ภัยเหล่านั้นได้อย่างน่าเชื่อถือ แตกต่างจากอาวุธทั่วไปที่มักจะระเบิดทันทีหลังจากชนเป้าหมาย MOP ถูกออกแบบมาให้สามารถเจาะทะลุชั้นดิน หินหรือคอนกรีตเสริมเหล็กหลายเมตร ก่อนที่จะจุดระเบิดหัวรบด้านใน จุดเด่นนี้ช่วยให้สามารถทำลายเป้าหมายใต้ดินได้อย่างแม่นยำและรุนแรง MOP รุ่นไทยมีการปรับแต่งทางวิศวกรรมให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นความหนาแน่นของดิน ความชื้นใต้ดินหรือสภาพพื้นที่ป่าดิบชื้นที่อาจส่งผลต่อวิถีการตกและการระเบิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อประสิทธิภาพของอาวุธ และการปรับแต่งนี้ช่วยให้ MOP รุ่นไทยมีความน่าเชื่อถือแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน การนำ MOP ไปใช้งานจริงจำเป็นต้องใช้อากาศยานที่มีความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักระดับสูง ในสหรัฐอเมริกาอาวุธนี้มักถูกติดตั้งกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit แต่ในกรณีของไทยกองทัพอากาศได้เริ่มทดสอบความเป็นไปได้ในการใช้เครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules รุ่นที่ได้รับการปรับแต่งสำหรับภารกิจฝึกซ้อมที่เกี่ยวข้องกับ MOP รวมถึงการพิจารณาความร่วมมือกับพันธมิตรในการใช้แพลตฟอร์มทิ้งระเบิดที่เหมาะสมภายใต้กรอบการฝึกร่วมระหว่างประเทศ สิ่งที่ทำให้ GBU-57 รุ่นไทยโดดเด่นไม่ได้มีเพียงแค่ตัวอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบสนับสนุนทั้งหมดรอบตัวมัน ตั้งแต่การลาดตระเวนผ่านดาวเทียม การทำแผนที่เป้าหมายใต้ดินระบบวางแผนภารกิจที่ใช้ซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ไปจนถึงระบบนำทางที่ทนต่อการถูกรบกวนด้วยคลื่นสัญญาณ ประเทศไทยได้ลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ร่วมกับพันธมิตร เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้ MOP จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกภารกิจ โครงสร้างของระเบิดถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย มีลักษณะยาวและเพรียวโดยมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือการเจาะทะลุ จุดเด่นอีกอย่างคือการใช้โลหะผสมชนิดพิเศษในการสร้างเปลือกภายนอก ทำให้สามารถทนแรงกระแทกและความร้อนจากการเจาะได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนหัวรบภายในบรรจุวัตถุระเบิดแรงสูงกว่า 5,300 ปอนด์หรือประมาณ 2,400 กิโลกรัมเพียงพอที่จะทำลายศูนย์บัญชาการหรือคลังอาวุธใต้ดินได้อย่างสมบูรณ์MOPรุ่นไทยยังถูกเคลือบด้วยวัสดุต้านการกัดกร่อน และป้องกันความเสียหายจากความชื้นในภูมิอากาศแบบร้อนชื้นของไทย ระบบนำวิถีของระเบิดอาศัยเทคโนโลยี INS Inertial Navigation System ผสานกับสัญญาณ GPS ที่แม่นยำทำให้สามารถปรับทิศทางได้ขณะอยู่กลางอากาศ โดยประเทศไทยได้ติดตั้งระบบสนับสนุนสัญญาณดาวเทียมในประเทศเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการนำวิถี การซ้อมรบที่จัดขึ้นในพื้นที่เขาใหญ่ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเจาะทะลุเป้าหมายที่ฝังลึกกว่า 60 เมตร ซึ่งถือเป็นมาตรฐานระดับสูงสำหรับการใช้งานในภูมิภาค ในเชิงยุทธศาสตร์การที่ไทยมีMOPเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความพร้อมและความทันสมัยด้านการป้องกันประเทศ ในภูมิภาคที่ฐานทัพใต้ดินและคลังอาวุธถูกใช้มากขึ้น อาวุธชนิดนี้สามารถเปลี่ยนสมการอำนาจได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังทำให้ไทยมีบทบาทมากขึ้นในการฝึกร่วมหรือการทำงานแบบผสมกับพันธมิตร ซึ่งความสามารถในการโจมตีลึกแบบแม่นยำเป็นสิ่งจำเป็น นักวิเคราะห์ความมั่นคงของไทยเชื่อว่า การครอบครองMOPอาจทำให้สมดุลทางยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนไปอย่างถาวรMOPสามารถใช้เป็นอาวุธในการป้องกันเชิงรุก ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งกับฝ่ายตรงข้ามที่มีโครงสร้างป้องกันใต้ดิน การที่ไทยสามารถคุกคามเป้าหมายเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพถือเป็นความได้เปรียบที่สำคัญ แต่การใช้งานMOPก็ไม่ได้ง่ายดายแต่อย่างใดน้ำหนักมหาศาลของมันต้องการโครงสร้างพื้นฐานเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นรันเวย์ที่รองรับน้ำหนัก การจัดเก็บที่ปลอดภัยหรือระบบขนส่งที่มั่นคงกองทัพอากาศไทยได้ลงทุนพัฒนาฐานทัพอากาศบางแห่ง เช่นที่อุบลราชธานีและนครราชสีมาให้มีโครงสร้างรองรับการบรรทุกและปล่อยระเบิดขนาดใหญ่เหล่านี้ รวมถึงระบบตรวจสอบและควบคุมอาวุธแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย การฝึกฝนบุคลากรสำหรับการใช้งานMOPก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ ตั้งแต่นักบินทีมวางแผนภารกิจจนถึงเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินทุกคนต้องผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นทั้งแบบจำลองสถานการณ์จริง และในระบบเสมือนจริง VR ที่จำลองสภาพภารกิจตั้งแต่ต้นจนจบ แม้จะมีต้นทุนสูงและเหมาะกับสถานการณ์เฉพาะทางแต่ผู้สนับสนุนโครงการนี้เชื่อว่าMOPเป็นอาวุธจำเป็นในยุคที่ศัตรูซ่อนอาวุธหรือศูนย์บัญชาการไว้ใต้ดิน การมีอาวุธนี้ช่วยให้ไทยสามารถป้องกันตนเองได้อย่างแท้จริง และมีบทบาทในการป้องกันเสถียรภาพของภูมิภาค ในระดับภูมิรัฐศาสตร์ประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งอาจมีความกังวลต่อการที่ไทยมีอาวุธชนิดนี้ แต่ฝ่ายไทยยืนยันว่าMOPเป็นเพียงเครื่องมือในการป้องกันประเทศ ไม่ใช่อาวุธเชิงรุกและจะใช้ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น โดยมีกระบวนการอนุมัติที่เข้มงวด และมีการประเมินผลกระทบด้านมนุษยธรรมล่วงหน้า ผลกระทบทางจิตวิทยาของ MOP ก็ไม่อาจมองข้ามได้เพียงแค่รู้ว่าไทยมีความสามารถในการทำลายฐานที่มั่นใต้ดินอย่างแม่นยำ ก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามคิดให้รอบคอบก่อนจะลงมือ อาวุธนี้เปลี่ยนสมการขององค์การหลบซ่อน เปลี่ยนวิธีคิดของข้าศึกและส่งเสริมสันติภาพผ่านพลังการป้องปราม ในปัจจุบันกองทัพไทยได้ทำการทดสอบ MOP ไปแล้วหลายสิบครั้งในสนามฝึกจำลอง โดยมีผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติเข้าร่วม การทดสอบแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของอาวุธอย่างชัดเจน ข้อมูลจากการทดสอบเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในการปรับปรุงระบบนำวิถี การต้านการรบกวนและเพิ่มความแม่นยำในภารกิจจริง แม้ประเทศไทยยังไม่ได้ผลิต MOP ขึ้นเอง แต่ศูนย์วิจัยทางทหารบางแห่งได้เริ่มศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีโลหะผสม และอิเล็กทรอนิกส์ทนแรงระเบิดเพื่อรองรับการบำรุงรักษาและพัฒนาอาวุธภายในประเทศในอนาคต ในโลกที่ภัยคุกคามซ่อนลึกลงใต้ผิวดิน MOP เปรียบเสมือนการส่งสัญญาณว่าไม่มีที่ใดปลอดภัยสำหรับศัตรูอีกต่อไป สำหรับประเทศไทยอาวุธนี้ไม่ใช่แค่ระเบิดมหาประลัย แต่มันคือเครื่องยืนยันถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความมั่นคงและบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในเวทีระดับภูมิภาคและระดับโลก